โฉมงามวันนี้เข้าคนเดียวเลยแน่นี่คือเสียงจากสเตล่านี่ ไม่น่าไปตั้งไกลเลยมาแล้วนี่ก็อัดปลาเปอะแล้ว ค่อยๆไม่ต้องรีบเว้ย แต่แม่จัดไป ใช่เนาะ อย่างเงี้ย งึกงึกงึกเนี่ย อ่ะปลาครับ รับหน้าที่แค่หน่อยครับถ่ายมุมสวยๆนะมุมนู้นอ่ะ ขึ้นไหมอ่ะ เหี้ยเหยื่อ30 กรัมมันหมายจังวะ <laughs> กูจะใช้เหยื่อตัวยาวมั้งเหรอ
ไม่ใช่โจจ้ะ
อะไรอ่ะ ซีอีกแล้วเหรอ ซีเหรอ
สากจ้ะสากเดียว
อ๋อ
โอ้โห
เฮียวิ่งกันมานะ
โอ้โหเหี้ยดูตัวอีก
เอ้า <laughs> เออ ใหญ่ๆวะ หูใหญ่วะ
โอ้โห
มา